สวัสดีครับ พบกับผม PEAW Mod APK ครับ วันนี้จะมารีวิวการติดตั้งแล้วก็การเล่นของโปรเกม Hill Climb Racing นะครับ จะเป็น mod เงินไม่จำกัดอย่างเดียวครับผม เมื่อเราดาวน์โหลดเกมมาแล้วจากลิงก์ใต้โพสต์นะครับ เราก็กดมาที่รูปไอคอนเกมมาเลยครับ กดติดตั้งครับผม เมื่อกดติดตั้งเสร็จแล้วเราก็สามารถกดเข้าเกมได้เลยครับผม เมื่อเข้าเกมมาแล้วจำนวนเงินกับเพชรก็จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณหลัก เอ่อ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ เราสามารถกดซื้อรถแต่ละคันได้เลยนะครับ ซื้อได้ทั้งหมดเลย ผมจะเลื่อนดูไปเรื่อยนะครับว่ามีรถอะไรบ้าง ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้อรถสักหนึ่งคัน เป็นซูเปอร์ออฟโรดนะครับ ราคา หนึ่งล้านบาท แล้วก็กดปรับจูนก่อนนะครับ ปรับแต่งรถแป๊บนึง เอาแค่พอประมาณครับผม แล้วก็อัพถังน้ำมันให้ใช้งานเยอะๆ จะได้ไม่หมด แต่ผมว่า mod นี้น่าจะน้ำมันไม่จำกัดด้วย อันนี้ผมยังไม่ทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะกดเริ่มเกมก่อน มอดนี้น้ำมันไม่จำกัดครับ สามารถเล่นออฟไลน์และออนไลน์ได้นะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถเล่นได้ ขนาดเกมไม่เยอะครับ หลักร้อย เอ็ม บี ครับ ไม่เยอะครับ map ที่ผมเล่นเป็น map แบบเริ่มต้นเลยนะครับ เข้ามาครั้งแรกจะเป็น map นี้ได้เลย ถือว่าเล่นได้ยาวๆครับ เพราะว่าเป็น mod เงินไม่เอ่อเงินไม่จำกัด เพชรไม่จำกัด แล้วก็น้ำมันไม่จำกัดครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มาที่สนามเราสามารถซื้อได้เลยนะครับ แผนที่พวกนี้เราสามารถกดซื้อได้เลย ผมก็จะกดซื้อนะครับ ก็จะกดซื้อได้เลย ยานพาหนะอันนี้เราก็สามารถซื้อได้ทุกคันเลยครับ แล้วก็มาที่ร้านค้า ร้านค้าตรงนี้มันจะไม่มี เออเราไม่สามารถกดซื้อของได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน mod แต่เราสามารถกดซื้อพวกกล่องนี้เอาไปแต่งรถเราได้ อันนี้คือปลดล็อกพวกของแต่งเพิ่มเติมครับ มันจะสุ่มให้นะครับ อันนี้คือสุ่มให้ เรามาที่อู่รถนะครับ เมื่อกี้เราซื้อมาเราก็มาที่อู่รถได้เลย แล้วก็มาดูรถของเรานะครับ อันนี้สามารถซื้อได้ครับผม ก็มาอัพเครื่องยนต์ อัพอัพได้ครับ แต่ว่าเครื่องยนต์มันมีเครื่องเดียวครับผม อันนี้คือสามารถกดเริ่มในภารกิจ อันนี้จะเป็นอีกแผนที่หนึ่งนะครับ เราก็สามารถกดเล่นได้เลย น้ำมันไม่จำกัดเหมือนเดิมครับ มอดตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เล่นง่ายๆครับ เป็นมอดง่ายๆ แล้วก็คือความจุไม่เยอะด้วย รองรับ Android ทุกเวอร์ชันครับผม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ